คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย D-Link by King IT ประกัน Lifetime Forever 10 ปีก็เคลมได้ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ อ้าวตอนนี้พี่ศักดิ์โรงไม้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่ศักดิ์โรงไม้
สวัสดีครับ
แหม
เสนัทสุดหล่อ
นึกว่าจะเป็นเหมือนอาจารย์หนอทุ่มเทซะแล้วฮะ เรื่องนี้บอร์ดเกมสื่อวิญญาณ เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเคก็สวัสดีน้องนัทแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วทั้ง
ครับ
ต่อทั้งบ้านฟ้า
อืม
นะครับ ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมัน ก็จำไม่ได้ว่าเกิดมานานแค่ไหนนะแต่รู้แต่เป็นช่วงที่ ตอนวัยรุ่นที่เรา ได้คุยกับเพื่อนกันมา
ครับ
มันก็ เวลาเจอเพื่อนเก่าๆกันก็จะ ย้อนคุยเรื่องความหลังกันว่าเจออะไรกันบ้างในด้วยความที่ว่าแก่แล้ว
อืม
นะ อนาคตไม่คุยแล้วคุยแต่อดีต
ครับ
หลังจากที่เราได้คุยในวงเพื่อนก็บอกว่า ไอ้ตีมึงจำได้ไหมตอนที่เราไปที่ บางกอกน้อยอ่ะ
อืม
ถามว่าเรื่องอะไร มึงจำไอ้โบกี้รถไฟไม่ได้เหรอเราก็นั่งนึกพยายามนั่งนึกอยู่นะ พยายามนึกแล้วเพื่อเอามึงจำไม่ได้จริงๆเหรอตอนที่เราไปเล่น ผีถ้วยแก้วอ่ะ
ครับ
นึกไปนึกมาเฮ้ยจำได้แล้ว จำได้
อืม
บอกนั่นแหละ เนี่ยก็เลยนึกได้แล้วก็เอามาเล่าให้นัทฟัง
ครับ
ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ย เป็นยุคที่ เรื่องการท้าผี ล่าผีอะไรเนี่ย ก็ยังไม่บูมเท่าไหร่นะแต่ก็
อ๋อ
เอาพอได้อยู่แต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราเองเนี่ย บ้านเราก็อยู่แถวจรัญใช่ไหมล่ะ
ครับ
ศาลาน้ำร้อนเนี่ยจะเป็นที่เที่ยวที่หาที่ของกินเลยสมัยนั้น
อืม
นะแล้วตรงศาลาน้ำร้อนเลยศาลาน้ำร้อนไปตรงศิริราชเนี่ยมันจะมีที่เก็บ พวก บำรุงนะรถไฟเก่าอะไรเงี้ย
ครับ
หรือว่า โบกี้รถไฟอ่ะที่ไม่ได้ใช้แล้วมาจอดทิ้งไว้
อืม
แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่า วันนั้นน่ะนึกยังไงก็ไม่รู้กับเพื่อน5 คน
ครับ
นัดกันไปว่าอ่ะ เนี่ยหาที่กินเหล้ากันดีกว่า คิดในใจเพราะในสมัยนั้นน่ะ คือถ้าจำไม่ผิด มันจะเป็นพวกคาเฟ่อะไรเยอะแต่เราเองเนี่ย
อืม
ด้วยทุนทรัพย์น้อย
ครับ
ก็เลยกะชวนเพื่อนไปนั่งซื้อเหล้ากินเนี่ยก็นัดกันเรียบร้อยมีพี่
อ้อ
นะมีแทนเพื่อนนี่อีกคือคำว่า1 2 3 4แล้วกันง่ายๆขี้เกียจไม่นั่งนึกชื่อ
ครับ
ก็โอเคนั่งขับมอเตอร์ไซค์กันไปสองคัน นะอีกคันหนึ่งซ้อนสามคันหนึ่งคันซ้อนสอง ระหว่างที่เราขับรถไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยคราวนี้มันก็ต้องผ่านทาง ตรงศิริราช ตรงแยกพันนกแล้วก็
อืม
มีที่จะเลี้ยวไปที่ทางศาลาน้ำร้อนตรงนั้น นะแล้วมันจะมีซอยด้านข้างๆซึ่งจำไม่ได้แล้วว่ามันคือซอยอะไรซึ่งมันจะเป็นข้างๆเป็นริมรั้วของรางรถไฟทางรถไฟเขา
ครับ อืม
แล้วก็ด้วยความที่แบบ กะว่า ไม่มีอะไรทำแล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นได้ฟังพวก ของพี่ป๋องเราจัดรายการผีวิทยุอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบมีอารมณ์ร่วมที่อยากจะลองดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ ครับ
ก็เลย พาเพื่อนๆไปนัดไปทีนี้ระหว่างที่ เข้าไปในซอยเนี่ยมันจะตรงนั้นนะจำไม่ผิดน่าจะมีวัดอยู่วัดหนึ่ง เราก็ ไอ้เพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้สามไอ้สามบอกเฮ้ย จอดหน่อยเว้ยจอดหน่อยเว้ยรู้สึกมวนท้องปวดท้อง
อืม
เราก็บอกว่างั้นก็ได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมึง ก็ ไปที่วัดแล้วกันเดี๋ยวพวกกูอะไปรอมึงที่ตรงโบกี้รถแล้วกันโบกี้รถไฟแล้วกัน
ครับ
ไอ้สามก็ลงไปแล้วรีบตามมานะอะไรเงี้ยแล้วก็หิ้วของพลุงพลังเข้าไปตรง แอบเข้าไปเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นรั้ว
อืม
ก็พอให้เรามุดเข้าไปได้พอเรามุดเข้าไปเสร็จแล้วก็ ไฟฉายคนละกระบอกแต่ตอนนั้นน่ะมันก็พอมีไฟให้เราส่องสว่างให้พอเห็นบ้าง
ครับ
นะแล้วบางทีเนี่ยในโบกี้พวกนี้บางทีก็จะมีคนเร่ร่อนเนี่ยอาศัยอยู่เขาก็จะมีเอาไฟมาติดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะแต่นี้เราก็ไปมองดูโบกี้ที่มันแบบ เปิดทิ้งร้างไว้
อ้อ
แล้วก็ส่องไฟแล้วก็เดินเดินเข้าไป แล้วก็เจอแล้วโบกี้นี้แหละ น่าจะใช้ได้นะเดินเข้าไปดูมันก็ จะมีรังไม้เก่าๆนะแล้วก็ประตูมันเปิดออกสองข้าง นะแล้วก็เลยป้าขึ้นไป นะจัดเตรียมข้าวของ แล้วก็กะว่ารอไอ้สามมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยเล่นเกมกัน
อืม
ระหว่างที่เรารอไอ้สามมาเนี่ย กำลังนั่งนั่งกินกันอยู่เนี่ยสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน โวยวายโวกเวกโวยวายแล้วก็ ลงมาจากตู้แล้วก็มองอ้าว
ครับ
ใครมันทะเลาะกันป่านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ด้วยความที่เราก็พอรู้อยู่แล้วว่า ตรงเนี้ยมันอาจจะมีคนเร่ร่อนอะไรมาพักอาศัยอยู่
ครับ
นะแล้วก็ เอาไฟฉายเดินไปตรงถัดจากโบกี้เราไป2โบกี้เอง พอเราเดินเข้าไปเรื่อยๆเสียงที่ว่าด่าทอทะเลาะตบตีอะไรก็ค่อยๆเงียบลง
อืม
แล้วก็กะว่ามันก็แค่สงสัยตามภาษาวัยรุ่นว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือว่าจะตีกันอะไรหรือเปล่า
ครับ
โอเคพอเราใกล้ถึงเสร็จไม่มีอะไรแล้วก็ เดินกลับมานั่งกินเหล้า103ระหว่างที่นั่งกินเหล้า เราก็ได้ยินเสียงอ่ะคน เหมือนกับว่าเคาะตรงโบกี้อ่ะก้องก้องก้องไล่ไล่ไล่มาเรื่อยแล้วว่าเฮ้ยใครป่านนี้มัน อยู่ไม่สูงเอามือมัน ตีตัวโบกี้เราก็เลยหันออกไปมองเราก็เห็นเป็นผู้ชายอายุมีอายุประมาณหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาเดินมาเขาไม่ใส่เสื้อเขาบอกแล้วพอเราส่องไฟเข้าไปอ้าวเป็นลุงคนหนึ่งนี่หว่า แกพอเดินเข้ามาใกล้บอกเฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เราก็ บอกอ๋อไม่มีอะไรแค่มานั่งคุยนั่งกินเหล้ากันตรงเนี้ย
ครับ
เหรอมึงมีเหล้ากินด้วยเหรอ ขอคุกกินทุกคนสิเขาก็พูดอย่างนั้น
อืม
เราก็แบบแหมเพื่อนก็ไม่ใช่เนาะรุ่นใหญ่ แต่ด้วยความที่ว่าน่าจะเป็นคนถิ่นนั้นแหละเราก็บอก ยื่นแก้วให้เข้าไปเขาก็ ยกขึ้นไปดก ขออีกแก้วนึง แล้วก็มองอะไรวะ
ครับ
อยู่ๆก็มาขอเหล้าแต่เราก็ ยอมรินให้อ่ะเขาบอกคอเขา ได้แก้วหนึ่งไป
อืม
เขาก็เดินไปเลยเอาแก้วไปด้วยแล้วบอกเอ้า เอาแก้วไปเฉยเลยแล้วก็เดินกลับไปทางเก่า
ครับ
แล้วก็อะไรวะแปลกดีเว้ยตาดีนี่
โอ้ โอ้
แล้วเราก็ รอพักหนึ่งเนี่ย ก็แบบเฮ้ย ปูกระดานอะไรเรียบร้อยเลยดีกว่า หรือว่าไอ้สามมาก็ ทำพิธีเลยแล้วกัน นะเราก็วางไว้อย่างนั้นเสร็จแล้วก็เอาไฟฉายแล้วก็จุดเทียน ไว้หลายเล่มเลยเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีไฟ หลังจากที่เราจุดเทียนแล้วเตรียมแล้วที่จะ
อืม
เล่นเนี่ยอยู่ๆก็เอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยไอ้สาวก็วิ่งเข้ามา
ครับ
หลังจากที่ไอ้สามที่ว่าวิ่งเข้ามาเนี่ย ไอ้หนึ่งเขาบอกว่าไอ้สามมึงรีบขึ้นมารีบขึ้นมาพอรีบขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ทำพิธีเรียก นะ ก็บอกเลยดวงวิญญาณที่อยู่แถวเนี้ยใครก็ได้เนี่ยเข้ามาในแก้วที นะแล้วก็คุยพูดไปอย่างพอว่า จุดธูปเสร็จพนมมือไหว้เสร็จบอกเสร็จว่าดวงวิญญาณที่อยู่แถวเนี้ยที่ว่าเฮี้ยนที่ว่าแรงอ่ะ แน่จริงอ่ะก็มาเข้ามาให้พวกข้าได้รับรู้นะวันนี้อยากจะรู้ว่าพวกมึงตายกันยังไง
อืม อืม
เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยเปื่อย พูดไปประมาณนี้ ระหว่างที่จะเอานิ้วอ่ะนะ กดลงไปลงแก้ว อยู่ๆอ่ะ ก็ มีเสียงอ่ะ ดังโครม
ครับ
เราก็ตกใจเฮ้ยอะไร ก็รีบ หันออกมาแล้วเอาไฟฉายส่องไปอันนี้ถัดจากโบกี้เราไปเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บไม้หมอนแล้วก็เป็นแบบรางรถไฟอะนะ
อ้อๆ
ที่เป็น เป็นไม้หมอนเราเห็นเนี่ย แสงไฟที่กระทบลงไปอ่ะตรงนั้นมันมีไฟไฟที่เขาแบบเป็นไฟทางให้เห็นอยู่อ่ะเป็นเหมือนกับไฟทางที่ริมถนนอ่ะนัดเห็นใช่ไหมเป็นโค้งๆใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
ครับครับ
นั่นแหละมันส่องอยู่ตรงนั้นเราเห็นเป็นคนอ่ะโดน ไม้หมอนทับอ่ะเราก็ตกใจเฮ้ย
อืม
แล้วก็เป็นเสียงผู้หญิงร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเราก็ รีบโดดลงมาจากโบกี้รถแล้วก็ วิ่งเข้าไปอ่ะเพื่อที่ว่าจะไปช่วยเขาอ่ะ
ครับ
พอเราวิ่งเข้าไปใกล้เสร็จเนี่ยเฮ้ย แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ มันไม่ใช่ คนโดนทับอ่ะ
อืม
แต่มันกลายเป็นแบบว่า มีวิกผมแล้วก็ ไอ้ ตุ๊กตาทำผมอ่ะ คว่ำอยู่แล้วก็มีเสื้อผ้าแบบ เก่าๆอ่ะ
อ้อ
ก็โดนไม้หมอนทับอยู่อ่ะ เราก็มองแล้วผมเขาไอ้ผมตรงนั้นมันก็โดนทับอยู่
ๆครับ
ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็พอเราเดินเข้าไปอ้าว ตะกี้นี่เราได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงกันนี่หว่า
เออ
แล้วก็เอ๊ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหรือว่าพวกเรากำลังจะเจอดีแล้ว แต่ก็ ด้วยความที่ว่าแบบ แหมมันยังไม่จะเพื่อนคนหนึ่งมันพูดขึ้นมาเลยเฮ้ยมันยังไม่จะพอว่ะ
อืม
ก็เลยแบบเอาวะ ไปกลับนั่นน่ะสงสัยงานนี้คงได้เจอดีแน่ๆเลยคิดกันในใจนะก็คุยกันทะมงโฉงเฉง
ครับ
ขึ้นไปเสร็จก็ เอาละทำพิธีก็เอานิ้วกดแล้วก็ ถ้ามีดวงวิญญาณใดที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยออกมาเนี่ย เหมือนกับว่า เข้ามาในแก้วแล้วก็ เริ่มถามคำถามใช่ไหม
อื ม
ก็เล่นเล่นแบบดันดันอะไรอย่างเงี้ยช่วงระหว่างที่เรากำลังจะดันน่ะ
ครับ
นะ อยู่ๆอ่ะ ไอ้สามก็พูดขึ้นมาเฮ้ย แล้วถ้ามัน เข้ามาจริงๆอ่ะ
เออ
พวกมึงไม่กลัวเหรอวะ
เออ
ตอนนั้นก็คือกำลังจะเล่นแล้วจะเอามือไปแตะแล้วนะ แล้วก็บอกเอ้า ก็มาเพื่อที่เล่นเล่นไอ้ผีถ้วยแก้วไม่ใช่เหรอ ไอ้สามบอกมึงแน่ใจนะ ไอ้เราก็มองหน้าอะไรของมึงวะหรือว่ามึงกลัวไอ้สามบอกกูก็ไม่ได้กลัวแต่ว่า แล้วก็เลยสวนขึ้นมาว่าจะเล่นไม่เล่น
ครับ
อ่ะเราก็เลยอ่ะเล่นเล่นเล่นก็เอานิ้วแตะ นะกำลังจะพูดถามเลยว่า
อืม
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ชื่ออะไรกำลังจะถามจะเอ่ยเลยอยู่ๆอ่ะ ก็มีอะไร บางอย่างตกลงมา
ครับ
ตรงแก้วที่เรา เอามือแตะเอาไว้อะนัด
อืม
แล้วก็พอเรามองคราวนี้ไอ้ที่ตกลงมามันไม่ใช่ มันเป็นขาคนอ่ะ
ครับ
เหยียบมาลงบนแก้วอ่ะ
โอ้
โอ้โหคราวนี้เราก็แบบเฮ้ย
แต่คือสิ
มาจากไหนอะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็พอมองขึ้นไปโอ้โหเป็นร่างของคนที่ว่าแขวนคอตายตองแตงตองแตงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
พอบอกตองแตงตองแตงเราก็แบบกระโดดโหยงเลยดิวิ่ง เฮ้ยผีหลอกคือบอกเลยผีหลอกผีหลอกจริงๆ
อ้ออ้อ
แล้วพอบอกผีหลอก ไอ้ตรงประตูที่ว่าถัดจากไปอีกสองโบกี้อ่ะ
ครับ
ก็ มีเสียง โครมครามออกมา บอก อ้าวก็มึงพวกก็มึงอ่ะอยากเจอพวกกูไม่ใช่เหรอเห็นเรียกกันอยู่ตั้งนานเนี่ยก็มองออกมาให้เห็นแล้วเนี่ยคือแล้วสภาพคนที่เดินออกมาจากโบกี้สองคนผัวเมียที่ว่าแต่ว่าเป็นเสียงทะเลาะกันน่ะ
ครับ
ออกมานี่คือในสภาพนี่เลือดเลือดท่วมตัวกันเลยทั้งคู่
โอ้ ครับ
โอ้โหแล้วไอ้ที่ มองกลับไปคือด้านหลังอ่ะที่เป็นผู้หญิงที่แขวนคอตายห้อยตองแตงตองแตงอ่ะเอ้ามาแล้วนี่ไงไม่เล่นต่อเหรอ โอ้โหแบบ <coughs> วิ่งแบบ เรียกว่าไม่คิดชีวิตอ่ะ
อืมอืม
พอเราวิ่งออกมาเนี่ย เอาออกมาได้ปุ๊บ <coughs> สตาร์ทมอเตอร์ไซค์พวกเราพยายามสตาร์ทแต่อีเสียงอ่ะก็ยังลอยเข้ามาหาพวกเราอยู่
ครับ
เราก็สตาร์ท พอสตาร์ทติดปุ๊บเฮ้ยไปเถอะไปไปแล้วอยู่ๆก็มีเสียงเรียกขึ้นมาเอ้าเฮ้ยพวกมึงจะไปไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนัท
อาๆโอเค
<coughs> พวกมึงจะไปไหนไม่รอกูก่อนวะเราก็มองเอ้า เสียงไอ้สามนี่หว่า
อ้อ
ไอ้สามมันดึงมึงเดินมาจากวัด
อ้าว
แล้วก็บอกเฮ้ยใครมึงไอ้สามเหรออ้าวแล้วไอ้สามที่อยู่กับเราอะ
คือใครอะ
พอทุกคนหันกลับไป
เออ
เป็นใครอะ แล้วเราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาไอ้สามดูเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยมันใช่ไอ้สามหรือเปล่า
ครับ
แต่พอเราจอด มึงไอ้สามนั่นเหรอ เนี่ยกูเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเนี่ยกูท้องเสีย โอ้โหเราก็แบบเฮ้ยแล้วไอ้ที่นั่งอยู่กับเรา ตอนเล่นผีถ้วยแก้วใครวะ
<chuckles> เออ
แล้วถามว่ามันเราก็มองกันเลิกลักลักว่ามีใครตามมาเปล่า
ครับ
แต่ที่เราเห็นก็คือมีพี่แล้วก็เพื่อนอีก3คนแล้วรวมกับไอ้สามที่อยู่นี่ก็เท่ากับเป็น5คน
อืม
โอ้โหบอกไอ้สามขึ้นรถ ขี่รถกลับบ้านเลย
ครับ
นะ ขี่คือไม่มองไม่อะไรคือแบบไม่หือไม่อือแล้วก็พอไปถึงแล้วค่อยเล่าให้สามฟังว่าเนี่ยไปเจออะไรมาเนี่ยผมเจอของจริง แล้วบอกถามไอ้สามมึงไม่ได้ว่าแกล้งพวกกูใช่ไหม บอกว่าแกล้งยังไงกันนี่กูของเสียจริงๆ และอย่าง
อืม
มัน ระหว่างวัดกับ ดูบอกกี้เฮ้ยมันก็ไกลอยู่นะกูก็ไม่สามารถวิ่งไปวิ่งกลับมาหาพวกมึงได้หรอกนะ
ครับ
โอ้เราก็มองโอ้โหงานนี้เจอแบบ จะ คาหนังคาเขาเลยแล้วหลังจากที่ คืนนั้นผ่านไป ก็ไปบ้านเพื่อนคนที่ว่ามีบ้านพักอยู่ที่ สถานีรถไฟ ไปนั่งคุยแล้วบอกว่า พ่อเขาอะ ก็ถามพวกมึงอะไปเจออะไรมาใช่ไหมเนี่ยลูกกูกลับมาเล่าให้ฟังบอกใช่ครับ เอออยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ
โอ้โฮ
ไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปนะ
อ้อ
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยแล้วก็ถามว่าแล้วไอ้ที่ว่า ไอ้ตรงโบกี้รถไฟเนี่ยมันอะไรอะครับ
ครับ
เขาบอกอ๋อช่วง มันเคยมีเหตุการณ์ว่าผัวเมียเขามากินเหล้าแล้วทะเลาะกันเป็นคนเร่ร่อนเนี่ยแหละผัวด้วยความที่ว่าเมา
อืม
นะทะเลาะกับเมียก็อยู่ๆก็เอาขวดเหล้าอะขาวอะตีเป็นปากฉลามปาดคอเมีย
อืม โอ้โฮ
ทิ้งแล้ว แทงตัวเองตายอยู่ตรงนั้น แล้วส่วนผู้หญิงที่ว่าแขวนคอตายนั่นน่ะเขาว่าเป็นผู้หญิงอะเร่ร่อนที่โดนข่มขืนแล้วท้อง
เออ
แล้วผู้หญิงเหมือนกับ <coughs> ทำใจไม่ได้ก็ผูกคอตายที่ตรงโบกี้นั้น แล้วส่วนไอ้ตรงที่ไม้หมอนนั่นน่ะมึงรู้ไหม แต่ละหมอนไม้ที่เอามาเนี่ยมีวิญญาณติดมาทั้งนั้น
อืม
แล้วมึงไปเล่นที่ไหนไปเล่นตรงนั้น มึงรู้ป่ะรถไฟวิ่งผ่านเนี่ยบางทีเนี่ย นะคนเขาแบบพลาดเนี่ย รถไฟวิ่งทับตายก็เยอะแยะไอ้ที่มึงเห็นนั่นก็นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะหลายคนเขาก็เจอ
ครับ
อยู่ตรงนั้นโอ้โหแล้วก็บอกพวกมึงก็นะยังไงก็ เอาธูปเทียนไปไหว้ขอขมาเขาวะ นะ เขาก็แนะนำมาอย่างนั้นเราก็โอ้โหอ่ะ
อืม
ทั้งห้าคนรวมตัวกันไป
ครับ
ไหว้ขอขมาที่ตรงนั้นน่ะ
อ้อ
แล้วก็แยกย้ายก่อนแยกย้ายอ่ะเสียงแว่วเข้ามาในหูเลยนะ
ว่า
ไว้มาใหม่อีกนะ สนุกดีโอ้โหคราวนี้เดินวิ่งกันจ้ำอ้าวกลับบ้านใครบ้านมันเลยไม่กล้ามาที่ตรงนี้กันอีกเลย
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ยแหละครับ
โอ้โฮนี่คือ
บอร์ดเกมสื่อวิญญาณ
โอ้ ไปเล่นผีถ้วยแก้วแหละ ประเด็นคำถาม่คือคนที่อยู่ในวงในการเล่นผีถ้วยแก้วที่เป็นชื่อพี่สามเนี่ย
ใช
พวกเขาไม่ได้เข้ามาเล่นกับเราเลย
ใช่เขาท้องเสีย
แล้วคนที่อยู่อะคือใครอะ โอ้โฮ
นั่นแหละ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาเล่นกับเราด้วยอ่ะ
ฮะ ครับแล้วก็ตรงนั้น
แล้วยังงงว่า
เชิญเลยพี่ศักดิ์
ยังงงว่ามันยังแน่ใจว่าจะเล่นน่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืมอืม
ไม่คิดนี่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไง
ครับแล้วที่แปลกคืออะไรรู้ป่ะตั้งแต่ตอนแรกครับลุงคนที่มาขอเหล้าอะแล้วเขาหายไปไหนอะ
ก็นี่ไงก็เป็นคู่ผัวเมียที่ว่าผัวเขาเอา
อ๋อ
ขวดปาดฉลามปาดคอเมียเขาไง
โอ้โฮ นั่นที่พี่ไปเจอนี่คือวิญญาณหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นห้อยตัวลงมา ตรงกลางวงเลยอะ
ใช่ ใช่
โอ้ โอ้ นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปขอขมาเขา
ใช
โอ่ เนี่ย
แล้วยังมีการเรียกให้กลับไปอีกนะ
โอ้โห วัยรุ่นเนอะเมื่อสมัยก่อนเนาะเมื่อสมัยก่อนนะ ชอบไปบ้านรงบ้านร้างกันแล้วก็แน่นอนแล้วเมื่อก่อนโอ้โห
ใช่ใช่
เดอะช็อค มีเดินสาย นะฮะแล้วคนก็จะไปตามสถานที่ที่เดอะช็อคไปกันอะไรไปกันอะไรประมาณนั้น
ใช่
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะ
อย่าง
ที่ไปเหมือนกัน แต่ว่าไปครั้งเดียวเลยครับตอนสมัยเรียน แต่ก็
ใช่
ได้ยินอะไรนิดหน่อยผมก็วิ่งออกมาแล้วครับก็ไม่ได้เข้าไปต่อเพราะกลัว นะฮะเป็นที่เดียวที่ไปตอนเรียนนะแต่ตอนมาทำที่เดอะช็อคโอ้โหไปหลายที่ก็กลัวทุกที่แหละครับ อ๋อ
มันจริงๆแล้วมันก็ถามว่าน่ากลัวมันก็น่ากลัวนะมันน่ากลัวนะ
ครับ อืม
แต่ ไอ้ความพิเรนเนี่ยมันมากกว่าความกลัว
ฮะ ใช่
แล้ว
วัยรุ่นด้วย
ด้วยความแล้วไม่ได้ไปคนเดียวนะไม่ได้ไปท้าขนาดนั้นน่ะแต่ไปกันหลายคนไง
อืม ครับ ครับ
มันก็เลยแบบพวกมากลากไปแล้วก็เนี่ยไปโดนดีเข้าจนได้
ครับครับนั่นก็เป็นประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งที่พี่ศักดิ์ไปเจอมาตอนสมัยวัยรุ่นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับเอ้าวันนี้เรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้พี่ศักดิ์มีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีอยากจะแต่อยากจะถามว่า นัดบท วันไหน
วันที่6ตุลาคมครับบ่ายโมงครับ
อ๋อบทบ่ายใช่ไหม
ใช่ครับพี่
บทยาวเลยป่ะ
บวชประมาณ10 11วันประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เออไม่คือจะได้ร่วมโมทนาบุญด้วยคน
ได้พี่ถ้าสะดวกเรียนเชิญพี่วัดมหาบุตร วัดแม่นาคพระโขนงอะครับพระโขนงอยู่ตรงพระโขนง
อ๋อได้ครับไปได้ไปได้
ได้แต่ไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปนะขับรถใหญ่มานะ
ได้ขับรถใหญ่ไป
อ๋อได้
ไม่ต้องห่วงโอ้โหมอเตอร์ไซค์จากบ้านพี่ นครปฐมขับไปมันคงไม่ไหวมั้ง
<laughs> ได้พี่ศักดิ์
ไกลเกินแล้วนึกยังไงไปบวชแล้วครับเนี่ย
ไม่เอาจริงแล้วผมอยากบวชมากผมอยากบวชมานานแล้วนะ คือ
อืม
เดี๋ยวนะหลายคนถามบอกว่าผมบนอะไรหรือเปล่าผมแก้บนหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่า คือผมบอกเมื่อวานก็บอกทีตอนนี้ก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า คือเมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุย สายแรกเป็นสายพระอาจารย์กรเนี่ยนะครับผมก็บอกว่า เมื่อย้อนกลับไปตอนผมอายุ20เนี่ยผมเคยบวชมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นเนี่ยเราบวชด้วยความที่ก็20เขาก็บวชกันเราก็เลยบวชก็จัดงานนู่นนี่นั่นแต่ว่าเอาถ้าพูดตรงๆใจอ่ะมันไม่ได้อยากบวช 100% นึกออกป่ะพี่อยากบวชแค่ว่าให้เพื่อนมาเจอกันสนุกสนานแห่นงแห่หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นพ่อคุณพ่อแม่ก็อยากให้บวชแล้วก็เลยบวชแต่ว่าครั้งเนี้ยผมตั้งใจมานานมากแล้วตั้งแต่ผมเล่นละครเรื่องภูผาผีคุ้มอะครับ
อืมอืมอืม
จบแล้วเราก็กะจะบวชนี่มันก็มีงานเข้ามามันก็จะ
อืม
จนผมมาดูคิวเนี่ยครับมาดูคิวในเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อะครับว่า โอเคช่วงเดือนตุลาเรามีแก๊ปว่างอยู่ช่วงนั้นช่วงวันที่6ถึงวันที่16ผมก็เลยเอาตรงนั้นเลยผมก็บอกน้องน้องมันก็งงเหมือนกันบอกพี่เอาจริงเหรอบอกเอาจริงคือผมอยากบวชจริงๆผมอยากไปนั่งสมาธิผมอยากแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับสักครั้งหนึ่ง
อืมฮึ
นะฮะแต่ที่บ้านก็กลัวผมไม่สึกแต่บอกตรงนี้ได้เลยว่าผมสึกแน่นอนครับ <laughs> ฮะ
เออก็ ร่วมโมทนาบุญด้วยแล้วก็ดีครับได้บวชแล้วก็ได้บางทีเนี่ย10
สาธุครับ
วันก็ยังดีก็ยังดีแล้วก็ไปปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆเนี่ยมัน
ใช่ใช่ใช่
ออกมาแล้วมันจะน่าจะมี ผล ต่อหลายๆอย่างกับตัวเราเอง
ใช่จริงๆผมไม่ได้หวังแบบออกมาแล้วจะเป็นยังไงผมแค่มีความรู้สึกว่า คือเราอยากไปนั่ง เรียนสมาธิกับพระอาจารย์ที่เราฝากตัวเป็นศิษย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่บอกแฟนรายการไปพี่ศักดิ์คือพระอาจารย์บอกว่าใครที่อยากจะไปร่วมปฏิบัติสมาธินั่งกรรมฐานที่วัดในช่วงวันที่ผมไปจำวัดนะครับตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่16เนี่ยนะวันที่6ผมบวชแล้วก็จำวัดที่วัดมหาบุตรคืนหนึ่งแล้วก็เช้าวันที่7เนี่ยผมก็จะให้แม่ใส่บาตรก่อนแล้วผมก็จะเดินทางไปที่โคราชเลยนะพระอาจารย์บอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์จะสอนแบบ
อืม
สอนเลยสอนคนที่มาแบบ แน่นๆเลยฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไป
โอ้ น่าสนใจมาก
ใช่ใช่ใครอยากจะไปปฏิบัติสมาธิเรียนเชิญได้เลยนะครับไปด้วยกันพระอาจารย์บอกว่า
ที่วัด
ชวนได้เลย
อาจารย์พระอาจารย์กรใช่ไหม
ใช่ครับอยู่โคราช
อ๋ออ๋อได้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 
ใช่
อันนี้ก็ต้องลงว่าใครสนใจที่จะไปปฏิบัติธรรมอันนี้สนใจ
จริงๆไปได้เลยไปได้เลยคือเอาเต็นท์ไป เอาเต็นท์ไปแล้วก็
อืม
เอาเสื้อผ้าปฏิบัติธรรมไปนั่นแหละครับแล้วก็ส่วนผู้หญิงเนี่ยมีตู้คอนเทนเนอร์แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมบวชเนี่ยจะมีคนมาเยอะหรือเปล่าเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาพอรู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์กรพอรู้ว่าผมบวชเนี่ยหลายคนก็จะไปปฏิบัติธรรมพร้อมกับผมด้วย
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อก็ไม่เป็นไรถ้าไม่สะดวกยังไงเดี๋ยวนัดเรียนมาก็ วันไหนได้ไปคุยกันก็ให้นักสอนให้ก็ได้เหมือนกัน
ได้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 เลยครับ
นะครับ
พี่ศักดิ์
โอเค
ขอบคุณมากนะ
เช่นกันครับวันนี้พอดีอาจจะไม่ค่อยสะดวกคือหลายๆเรื่องของสุขภาพด้วยก็เลยเล่าไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่แต่เดี๋ยวคราวหน้าไม่ว่าใครก็ได้หมีมาแน่
โอ้ยไม่เป็นไรพี่ โอเค
คราวหน้านี่หมีมาแน่
ครับ
นะครับ
ได้เลย
อันนี้ฝากไว้ก่อนติดไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วก็
ได้จ้ะ
ช่วงนี้นะครับ ฟ้าฝนเข้ามาแล้วนะเวลาไปข้างนอกก็ติดร่มติดอะไรไปนะครับอย่าโดนฝนนะเป็นหวัดเอาแล้วก็ใครที่อยู่ภาคอีสานก็ขอให้ระวังเนื้อระวังตัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
พายุเข้านะครับน่าจะเข้านครพนมเข้าวันนี้แล้วล่ะ
อืม
นะครับก็ถ้าใครอยู่ภาคอีสานฟังอยู่ยังไงก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ
ครับ
มานั่ง ฟังคืนเผาผีกันนานๆนะครับ
ได้ครับพี่ศักดิ์ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
พี่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันครับ
ได้ครับพี่ครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยววันที่6เจอกันครับสวัสดีครับ
ได้จ้ะสวัสดีครับ